วันนี้เสร็จภารกิจนะครับ เสร็จภารกิจที่นา หมดเวลาทำงานที่นาครับ เดินทางกลับบ้านได้ครับผม เพราะว่ากลับไปที่บ้านนะครับ ผมก็ต้องไปเตรียมตัวไปเข้างานประจำต่อนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางกลับบ้านนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆ เป็นถนนลาดยางครับ สองฝากฝั่งเป็นทุ่งนานะครับ ก่อนจะเข้าหมู่บ้าน อันนี้เป็นเส้นทางที่ไปทุ่งนานะครับ มาถึงก็จะพบป้ายก่อนเข้าหมู่บ้านนะครับ จะเป็นหมู่บ้านแสนสุขนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางวิ่งเส้นทุ่งนานะครับ ไม่ใช่เส้นทางหลัก นี้เป็นถนนลาดยางเล็กครับ วันนี้อากาศร้อนครับ ก็อยู่ที่ทุ่งนาก็ถอดเสื้อทำงานนะครับ ร้อนขึ้นรถมาก็ยังร้อนอยู่ครับ เหมือนฝนจะตกยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ขับรถมาเรื่อยๆครับ ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ เหลืออีกประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ ตอนช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับ ผมอาบน้ำเสร็จพอดีออกจากห้องน้ำมาครับ ฝนตกครับผม ฝนก็แรงพอสมควรครับ ลมก็แรงเหมือนกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับ Nakang อีกเช่นเคย ครับ <coughs> เอ่อกำลังสิไปเฮ็ดงาน ฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ้ย เย็นสบาย ยามเย็นฮ้อนฮ้อนแม่กางร่มขึ้นรถ ประตูข้างเปียกมัดเลยประเดี๋ยวนี้กลัวสิฮบหุ้มห่มใดเนาะห่มมันอันใหญ่ยามเวียนน่ะไปนาพี่น้องไปนาไปเฮ็ดเฮือนคือเก่าแหละฮ้อนคักโอ้ยฝนตกตอนหกโมงหกโมงนิดหน่อยนี่แหละหกโมงแลงเย็นสบายเนี่ยพี่น้องกำลังสิไปเฮ็ดงานครับ ตอนนี้กำลังขับรถสิไปเฮ็ดงาน บ้านใดฝนตกแน่เนาะเป็นจั่งใดเนาะ ฝนแล้งดินแห้งกระแดะกระแดง ซุมเขาเจ้าเลี้ยงงัวเนาะ จ่มกันติ มันแล้งหลายบ่มีหญ้าให้งัวกิน เลี้ยงงัวไอ้ ไล่งัวไปกินตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ กว่าสิเจอหม้องมีหญ้า โอ้ย ย่าง จนว่าหมดน้ำเป็นขวดๆเลยละ กรอกน้ำให้น้ำใส่ขวดไอ้ขวดโค้กขวดไอ้น้ำอัดลม หนึ่งจุดสองห้า ลิตรหั่นน่ะ <laughs> เพิ่นพากัน จ่มกันโอ้กินน้ำหมดเป็นขวดๆเลยไปไอ้ไปเจอเขาเจ้าอยู่นาเนาะ ทางนี้คือบ่ค่อยมีฝนเนาะบัดนี้ <laughs> ฝนตกบ่ทั่วฟ้าบัดทีนี้ ตาย เออเนาะ จั่งซี้ก็มีแหม ไป ขับรถไปพี่น้อง